ปื๊ดพี่น้องเบิ่งครับ
เผ็ดจังวะ
สวัสดีครับนัดอีสานมนุษยศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับ
เกี่ยวสมเลย
พี่น้องครับนี่ครับพี่น้องไปหามาแล้วก็มาต้มส้มกินนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง
ครับคุณแม่
อุ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดเลยพี่น้องต้มส้มปลาไหลครับ
ห่วยครับเลยเนาะ อืม
เป็นได้เอา
สุดยอด
นี่ครับเอาไรอีสานมนุษยศาสตร์ครับ
เออ
เหี้ยแตกเหี้ยสะอยู่พี่น้องครับ
สุดยอด แซ่บครับ
มาเด้อมากินน้ำกันครับ
เนี่ยแต่ขนาดหนาหนาวเลย
สุขุทุกคนแหละครับพี่น้องครับ
แซ่บหลาย
นี่แหละครับพี่น้องวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับหามาได้ก็มาต้มส้มกินจังซี่แหละพี่น้องครับ
หามาแล้วมาต้ม กินน้ำกันกับพี่กับน้อง
นี่ครับน้ำพีน้ำหนองหลายๆคนนี่แหละครับ
เจียนเขากำลังกินเขาอยู่ว่าเนาะ เจียนกำลังกินเขาอยู่ครับเจียน
เนี่ยแตกสะสะเลยพี่น้องเอ้ย
เจียนกำลังกินเขาอยู่
นี่ครับอาชีก็กินครับพี่น้องครับ เป็นไงอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับต้มส้มปลาไหลครับพี่น้อง
ใส่เมียหมูแดง
ใส่ปลาไหลเนาะอันใส่หมดแดงเนาะใส่ปลาไหลพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ จิ้มปลาไหลลงครับพี่น้องครับ มีหมดแดงพร้อมครับพี่น้องครับ ครับโอ้อื้อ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 อยู่ครับพี่น้องครับ
อุ้ยแซ่บหลาย
ใส่บะเขือพร้อมครับใส่บะเขือเผาแล้วก็ใส่พริกพริกเผาครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ
เริ่มกินกันเด้อพี่น้องเลย
เขาบอกคือว่ามากินล่ะ
แซ่บหลายเอาไรอีสานมนุษยศาสตร์มาครับพี่น้องครับ
ปีเนี่ยเนาะเออ โอ้ก็บ่มากินปีเดียวเนี่ยโอ้มึงนี่ไหม นี่ล่ะเว้ยทำคู่บาปเรามึงนี่เนาะ
ยอดครับ
ตัวข้าวเดียวเหมือนเดี๋ยวเขา
นี่ครับมามาครับพี่น้องสุขุสุขคนละครับมากินน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับที่ทำการอีสานบ้านโนนชาติครับพี่น้องนี่แหละศาลาหน่อยค่อยนั่งครับพี่น้องครับ
จำปีนะบอก จำปีว่าบอกคือเลยจำปีอีสานเรา
นี่ครับ
สั่งแท่งอะไรเนาะ
ศาลาหน่อยค่อยนั่งครับพี่น้องครับนี่แหละที่ทำการอีสานบ้านโนนชาติครับพี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ก็
เขาบอกเกลือเขาพริกใส่เนาะโอ้ยแซ่บดีเลยเนาะ
พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามในเด้อครับพี่น้องครับ
เกีย เตี้ย เกียพร้อมเกียขึ้นพร้อมเตี้ย
นี่แหละครับ
นี่พร้อมหัวหอมพร้อม เนี่ยเฮ็ดแว่มาเนี่ย นั่นแหละของแซ่บ
กับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับ
ข้าพร้อม
ต้มหมกเมาฮ้อนๆนี่ครับพี่น้องใส่ใบมะกรูดใส่ผักอีตูครับพี่น้องครับ
เออ แม่นตีน้อง แม่นของแซ่บนี่ แบบนี้แหละของเดียอะไร แซ่บเลยไอ้แซ่บ น้องเราไหม เผาไว้วันมันหอม
กินข้าวแล้วเฮาสิไปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งให้หนูบ่
ให้หนูไปให้หนู
โอ้พี่น้องครับ
ไประเบิดหนู
ไประเบิดหนูครับพี่น้องครับแต่ว่าแก๊สบ่ทันไปซื้ออยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็คอยติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับสิไประเบิดหนูครับพี่น้องครับสิได้ผลบ่ได้ผลครับสิเฮ็ด เบิ่งครับพี่น้องครับเอาบังแก๊สไปยิงเบิ่งเนาะครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องก็คอยติดตามครับจังใดก็ฝากกดติดตามเด้อครับพี่น้องครับอีสานมนุษยศาสตร์ครับพี่น้องวิถีอีสานชาวบ้านครับเฮ็ดเกษตรก็ยังไปแล้วครับพี่น้องครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้องครับ มามาพี่น้องมากินต้มปลาไหลน้ำกันครับ โอ้ทั้งกินทั้งขี้เกียจครับพี่น้องแซ่บหลาย <laughs> เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนนะครับสวัสดีครับ